มะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในการส่งออกของประเทศไทยและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทั่วโลกรู้จักในนาม Aromatic Coconut from Thailand มีการส่งออกทั้งในรูปแบบของผลสดและในรูปแบบของผลผลิตแปรรูปที่ช่วยเพิ่มมูลค่าซึ่งในประเทศไทยมีเนื้อที่ในการเพาะปลูกรวมพื้นที่กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่มีผลผลิต สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ตันต่อปีจากผู้เพาะปลูกกว่า สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือนโดยในแต่ละปีจะมีมูลค่าการส่งออกมะพร้าวน้ำหอมมากกว่า สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาท มะพร้าวน้ำหอมเป็นมะพร้าวผลอ่อนที่รับประทานได้เมื่ออายุ หก เดือน น้ำมีรสหวานและมีกลิ่นหอม ลำต้นมีลักษณะเตี้ย ความสูงเมื่อโตเต็มที่ไม่เกิน สิบสาม เมตร ผลมีขนาดเล็ก สามารถเก็บเกี่ยวผลสดได้ตั้งแต่ต้นมะพร้าวมีอายุระหว่าง สี่ถึงสามสิบ ปี สำหรับมะพร้าวน้ำหอมที่คนไทยนิยมนำมาดื่มและรับประทานเนื้อ เนื่องจากมีคุณสมบัติพิเศษ คือน้ำมีรสชาติหวาน มีกลิ่นที่หอม และรสชาติกลมกล่อม ซึ่งไม่มีในต่างประเทศ จึงถือว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมหนึ่งเดียวในโลก ตั้งแต่อดีต สตรีไทยมักดื่มน้ำมะพร้าวหรือน้ำมะพร้าวอ่อนในขณะตั้งครรภ์เพื่อบำรุงลูกที่อยู่ในท้อง เนื่องจากเชื่อว่าลูกที่เกิดมาจะมีสุขภาพดี ปัจจุบันน้ำมะพร้าวเป็นที่รู้จักกันดีในต่างประเทศ นิยมดื่มเพื่อให้ความสดชื่นในแต่ละผลมีน้ำบรรจุอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ สองร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี น้ำมะพร้าวมีปริมาณเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกาย ประกอบด้วยโพแทสเซียม ซึ่งช่วยบรรเทาความอ่อนเพลีย น้ำมะพร้าวจึงจัดเป็น sport drink ที่ดีแทนการดื่มน้ำเกลือแร่สังเคราะห์ นอกจากนั้นจากผลงานวิจัยพบว่าน้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูง มีส่วนช่วยลดอัตราการเกิดโรคอัลไซเมอร์ และในสตรีที่เข้าสู่วัยกลางคนหรือวัยทอง สามารถดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อทดแทนฮอร์โมนที่ลดลงไปจากร่างกายได้ คุณค่าทางโภชนาการของมะพร้าวน้ำหอม พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมที่นิยมปลูกในประเทศไทย คือมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ก้นจีบผลใหญ่ น้ำในผลมาก เนื้อหนา ซึ่งได้ราคาดีเป็นที่นิยมต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ ในส่วนของพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกมะพร้าวน้ำหอมควรมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ดินมีความอุดมสมบูรณ์ การระบายน้ำในดินดี สอง มีแหล่งน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี สาม มีฝนตกกระจายสม่ำเสมอไม่น้อยกว่า หนึ่ง พันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี สี่ อุณหภูมิของอากาศอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ห้า ปริมาณแสงแดดเฉลี่ย เจ็ด ชั่วโมงต่อวันการเตรียมหลุมปลูกควรเตรียมหลุมในช่วงฤดูแล้งหากดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำควรขุดหลุมมากกว่า หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่ง เมตรหรือดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ควรขุดหลุมกว้าง ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรแยกส่วนหน้าดินกับดินล่างออกตากดินทิ้งไว้เจ็ดวันในส่วนระยะปลูกถ้าเป็นพื้นที่ราบทั่วไปปลูกแบบสี่เหลี่ยมด้านเท่าระยะ หกคูณหก เมตรหรือถ้าเป็นพื้นที่ลุ่มแต่น้ำไม่ท่วมขังให้ปลูกแบบยกร่องใช้ปลูกแบบแถวคู่และแถวเดียวระยะ หกคูณหก หรือ หกจุดห้าคูณหกจุดห้า เมตรระยะหลุมควรห่างจากขอบร่องน้ำประมาณ สอง เมตร วิธีการปลูกนำส่วนของดินล่างผสมปุ๋ยคอก ยี่สิบ ลิตรหรือ หนึ่ง ปีผสมหินร็อกฟอสเฟต สองร้อยถึงห้าร้อย กรัมคลุกเคล้าให้ทั่วใส่กลบลงในหลุมปลูกจนเกือบเต็มหน่อพันธุ์ควรตัดรากเดิมออกก่อนนำลงปลูกในหลุมที่ผสมดินใส่ไว้เกือบเต็มหันต้นหน่อพันธุ์ไปทางเดียวกันหมดทุกต้นใช้ดินส่วนที่เหลือกลบหน่อพันธุ์กดดินให้แน่นแต่ไม่ควรให้ดินกลบโคนหน่อซึ่งดินอาจรัดโคนหน่อทำให้การพัฒนาการเจริญเติบโตช้าใช้ไม้ปักเป็นหลักผูกยึดกับต้นให้แน่นเพื่อป้องกันลมพัดโยกควรปลูกช่วงเดือนเมษายนถึงกันยายนซึ่งเป็นช่วงที่มีฝนตก การดูแลรักษาสวนมะพร้าวน้ำหอมแบ่งออกเป็นหกขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การใส่ปุ๋ยมะพร้าวน้ำหอมให้แบ่งใส่ปีละสองครั้งหว่านปุ๋ยรอบๆบริเวณทรงพุ่มพรวนดินตื้นๆกลบปุ๋ยรอบทรงพุ่มในปีที่หนึ่งหลังปลูกมะพร้าวไปแล้วสี่เดือนเริ่มให้ปุ๋ยครั้งแรกโดยใช้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อัตราต้นละ หนึ่ง กิโลกรัมปีที่สองให้ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อัตรา สอง กิโลกรัมต่อต้นสภาพดินเป็นด่างใช้แมกนีเซียมซัลเฟต สามร้อย กรัมต่อต้นสภาพดินเป็นกรดใช้โดโลไมต์ หนึ่ง กิโลกรัมต่อต้นโดยให้ก่อนหรือหลังใส่ปุ๋ยเคมีหนึ่งเดือนปีที่สามใส่ปุ๋ยเคมีสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อัตรา สาม กิโลกรัมต่อต้นสภาพดินเป็นด่างใช้แมกนีเซียมซัลเฟต สี่ร้อย กรัมต่อต้นสภาพดินเป็นกรดใช้โดโลไมต์ สอง กิโลกรัมต่อต้นปีที่สี่ขึ้นไปใส่ปุ๋ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อัตรา สี่ กิโลกรัมต่อต้นต่อปีสภาพดินเป็นด่างใช้แมกนีเซียมซัลเฟต ห้าร้อย กรัมต่อต้นต่อปีสภาพดินเป็นกรดใช้โดโลไมต์ สอง กิโลกรัมต่อต้นต่อปี สอง การให้น้ำมะพร้าวน้ำหอมมีความต้องการน้ำมากพื้นที่ราบจะต้องมีระบบการให้น้ำแบบสปริงเกลอร์และมีบ่อเก็บน้ำสำหรับพื้นที่ลุ่มมีการยกร่องสวนเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้ตลอดปี สาม การกำจัดและควบคุมวัชพืชบริเวณรอบโคนต้นจำพวกหญ้าคาและวัชพืชอื่นๆวัชพืชเหล่านี้มักจะคอยแย่งน้ำแย่งอาหารจากพืชที่ปลูกจึงควรกำจัดให้หมดและหมั่นตรวจสอบสม่ำเสมอ สี่ การปลูกพืชร่วมหรือพืชแซมในระหว่างแถวมะพร้าวจะเป็นการช่วยลดการกำจัดวัชพืชอีกแบบหนึ่ง นอกจากนั้นยังเป็นการเพิ่มปุ๋ยให้ต้นมะพร้าวจากการปลูกพืชร่วมหรือพืชแซมและเกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มจากการขายพืชเหล่านี้ ห้า การเพิ่มอินทรียวัตถุเป็นสิ่งจำเป็นเนื่องจากมะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชที่ต้องการอินทรียวัตถุค่อนข้างสูงควรใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอย่างน้อยปีละครั้งและลอกเลนขึ้นบนร่องพื้นที่ปลูกมะพร้าวสองปีต่อครั้งขึ้นอยู่กับสภาพความอุดมสมบูรณ์ของดิน หก แมลงศัตรูมะพร้าวและการป้องกันกำจัดศัตรูตัวที่หนึ่งของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมคือหนอนหัวดำมะพร้าวจะทำลายใบมะพร้าวระยะตัวอ่อนเท่านั้นโดยแทะกินผิวใบบริเวณใต้ใบจากนั้นสร้างใยถักพันโดยใช้มูลที่ถ่ายออกมาผสมกับเส้นใยที่สร้างขึ้นทำเป็นอุโมงค์คลุมลำตัวยาวตามแนวของใบมะพร้าวตัวหนอนจะอาศัยอยู่ในอุโมงค์ที่สร้างขึ้นและแทะกินผิวใบตามทางยาวของอุโมงค์โดยทั่วไปหนอนหัวดำชอบทำลายใบแก่หากการทำลายรุนแรงทำให้ผลผลิตลดลงและต้นมะพร้าวตายได้การควบคุมและป้องกันกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง ตัดทางใบที่ถูกหนอนหัวดำทำลายมาเผาทำลายทันทีเพื่อตัดวงจรการระบาดในระยะไข่ระยะตัวหนอนและดักแด้ สอง พ่นเชื้อ บี ที อัตรา แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่น สาม ครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน ไม่ควรฉีดพ่นในขณะที่มีแสงแดดจัด เพราะจะทำให้เชื้อ บี ที อ่อนแอ ควรฉีดพ่นก่อนเวลา สิบ นาฬิกา และหลัง สิบหก นาฬิกา และต้องใช้เชื้อ บี ที ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรแล้วเท่านั้น สาม ปล่อยแตนเบียนหนอนบราคอนอัตราไร่ละ สองร้อย ตัว จำนวน สิบสอง ครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน สิบห้า วัน สี่ ปล่อยแตนเบียนไข่ไตรโคแกรมมาอัตราไร่ละ สองหมื่น ตัว จำนวน สิบสอง ครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน สิบห้า วัน ศัตรูตัวที่สองของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมก็คือแมลงดำหนามมีการทำลายโดยการกัดกินยอดอ่อนที่สุดของใบมะพร้าวที่ยังไม่คลี่ทำให้เห็นยอดอ่อนเป็นสีขาวโพลนสามารถควบคุมโดยชีววิธีคือการใช้แตนเบียนเพศเมียซึ่งจะเข้าทำลายหนอนแมลงดำหนามและศัตรูตัวที่สามคือด้วงแรดจะทำลายบริเวณยอดอ่อนที่ยังไม่คลี่ทำให้ใบมะพร้าวที่คลี่แตกใบใหม่ขาดแหว่งมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายถูกกรรไกรตัดซึ่งเราสามารถกำจัดด้วงแรดโดยชีววิธีคือสร้างกับดักราเขียวโดยใช้ขยะมะพร้าวที่หมักแล้วผสมกับหัวเชื้อราเขียวเพื่อล่อให้ด้วงแรดมาวางไข่เมื่อไข่ฟักเป็นตัวอ่อนจะถูกเชื้อราเขียวเข้าทำลายและตายในที่สุด ห้า ในพื้นที่การระบาดรุนแรงให้เลือกใช้สารเคมีชนิดใดชนิดหนึ่งตามอัตราที่แนะนำผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ดังนี้ ฟลูเบนไดเอไมด์ร้อยละ ยี่สิบ ดับเบิลยู จี อัตรา ห้า กรัม หรือคลอแรนทรานิลิโพรร้อยละ ห้า จุดหนึ่งเจ็ด เอส ซี อัตรา ยี่สิบ มิลลิลิตร หรือสปินโนแซดร้อยละ สิบสอง อัตรา ยี่สิบ มิลลิลิตร ซึ่งสารนี้มีพิษสูงต่อผึ้ง ไม่ควรใช้ในสวนมะพร้าวที่มีการเลี้ยงผึ้ง หรือลูเฟนนูรอน ร้อยละ ห้า อี ซี อัตรา ยี่สิบ มิลลิลิตร ซึ่งสารนี้มีพิษสูงต่อกุ้ง ไม่ควรใช้บริเวณที่มีการเลี้ยงกุ้ง โดยพ่นให้ทั่วทรงพุ่มบริเวณใต้ใบ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวมะพร้าวน้ำหอม ควรเก็บเกี่ยวในระยะที่เหมาะสม เพราะจะทำให้เราได้ผลมะพร้าวที่มีคุณภาพดี น้ำมีรสหวาน เนื้ออ่อนนุ่มน่าทาน โดยทั่วไปหากมีการดูแลรักษาสวนที่ดี ให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ประมาณ สาม ปีเศษก็เริ่มทยอยเก็บผลผลิตได้แล้ว โดยจะเริ่มเก็บผลอ่อนที่มีอายุ หก เดือนครึ่ง ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำมีรสหวานและกลิ่นหอม สังเกตโดยดูสีผลรอบกลีบเลี้ยง มีวงสีขาวล้อมรอบเพียงเล็กน้อย หรือดูทลายอ่อนที่อยู่เหนือเยื้องทลายที่จะตัดมีขนาดใหญ่กว่ากำปั้นเล็กน้อย เกษตรกรบางรายจะนับวันหลังจากตัดทลายแรกผ่านไป ยี่สิบ วัน จึงเริ่มตัดทลายถัดมา นอกจากนี้อาจใช้วิธีสังเกตหางหนูหรือดีดผล มะพร้าวน้ำหอมจะให้ผลผลิตต่อปีต้นละ สิบหก ทลาย ทลายละ สิบ ผล รวมเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ผลต่อต้น นอกจากนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกมาตรวจสอบและควบคุมยกระดับการผลิตมะพร้าวน้ำหอมภายในประเทศให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐาน โดยได้ออกใบรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชหรือ จี เอ พี และมาตรฐานการผลิตพืชอินทรีย์หรือ Organic Thailand ตลอดจนมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเพื่อควบคุมมาตรฐานให้เหมาะกับการส่งออกเพื่อให้เกิดความมั่นคงและมั่นใจในระบบการผลิตการตลาดและการบริโภคอีกทั้งยังเพิ่มความสามารถการแข่งขันในระดับสากลโดยส่งเสริมให้ได้รับใบรับรองมาตรฐาน Asian Gap Europe Gap ไอ เอฟ โอ เอ็ม ยู เอส ดี เอ อี ยู ตามมาตรฐานสากลเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ ปัจจุบันประเทศไทยมีแปลงปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่ได้รับการรับรองมาตรฐานเข้าสู่มาตรฐานการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชหรือแก็บแล้ว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง แปลงจากเกษตรกร หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย รวมพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ ไร่จากที่ขึ้นทะเบียนไว้ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม แปลง ซึ่งผลผลิตมะพร้าวจากสวนที่ได้รับการรับรองมาตรฐานแก็บก็จะถูกนำออกมาจำหน่ายในรูปแบบของผลสดตามท้องตลาดร้านค้า ซุปเปอร์มาร์เก็ต และถูกส่งเข้าไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อย่างเช่น โรงแรม รีสอร์ท ขณะเดียวกันยังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์มะพร้าวเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วย เช่น น้ำมะพร้าวกระป๋อง วุ้นมะพร้าว พุดดิ้งมะพร้าว ที่จะช่วยผลักดันราคามะพร้าวน้ำหอมให้เพิ่มมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้น
จุดเด่นมะพร้าวน้ำหอมไทยเราเนี่ยเนื้อจะหวานนุ่ม ถึงเนื้อจะหนาก็ยังรับประทานได้ คือมีความหอม ความหวาน แล้วก็ประโยชน์มากมาย เช่น ชะลอความแก่ แก้โรคอัลไซเมอร์ มะพร้าวน้ำหอมสามารถแปรผลสดขายในประเทศไทยได้ แปรรูปเป็นวุ้นมะพร้าว ส่งห้างสรรพสินค้าได้
การเพิ่มมูลค่าของมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ณ ปัจจุบันเนี้ยเมื่อเราปลูกมาก็จะได้ลักษณะของผลสดมาตัดแต่งทรง แล้วก็แปรรูปขาย อันนี้ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าขั้นต้น ส่วนมูลค่าที่ขั้นสูงต่อไปก็เอามาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมทานต่างๆ เพื่อทำทั้งหมดครบวงจรก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวมะพร้าวน้ำหอม จะได้ให้มะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชเศรษฐกิจของเมืองไทยครับ
การตลาดจำหน่ายในรูปแบบของผลผลิตที่ได้จากมะพร้าวน้ำหอมนั้น สามารถแบ่งออกเป็นในรูปแบบของผลสด และในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ ดังนี้ หนึ่ง ผลสดได้แก่ มะพร้าวควัน มะพร้าวเจีย สอง ในรูปแบบของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ อาทิ วุ้นมะพร้าว น้ำมะพร้าวพร้อมดื่ม พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอม ถือเป็นพืชที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย และเป็นพืชที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งส่งเสริมพัฒนายกระดับกระบวนการผลิตมะพร้าวน้ำหอมเข้าสู่มาตรฐานสากล เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพและความปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภคทั้งภายในและต่างประเทศ พร้อมเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันให้กับสินค้าไทยเข้าสู่เวทีระดับโลกให้สมกับเป็นมะพร้าวน้ำหอมหนึ่งเดียวในโลก Aromatic Thai Coconut One of the World.